สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกผู้ทุกท่าน ทุกซุ้มทุกค่ายที่มักในการเลี้ยงการต่อนกเขาใหญ่ครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ตัวนี้ครับ ตีบินขึ้นไปแล้วครับ ย้ายจากนกดินนะครับ มาหลิ้นบักเพชรนครนะครับเด้อ ย้ายมาตามนกเสียงกลางขึ้นไปใหญ่ไปแล้วครับ เกือบใหญ่ ใหญ่ไปแล้วครับ คูอ่างครับ อยู่ในป่านี่ครับ อ่าง 3-4 ค่ำครับ บ่ไปครับ ทางพุ้นครับ ทางหลังครับ ผมต่อ เดี๋ยวผมมาให้เบิ่งบรรยากาศ ทางผมต่อเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศบ้านผมไปพร้อมครับ ตะเงินก็ขึ้นพี้เลยเด้อครับเด้อ ผมต่ออยู่ทางนั้นครับนะ เมื่อกี้หั้นครับ ผมลงนกดินลงทางพุ้นนะครับ คูอยู่นี่ครับ อ่างบ่คูยกครับ แต่ก็มีอ่างนะครับ เกือบคูยกพุ้นนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นมาชมไปพร้อมกันครับ ว่าบักสิงห์นครสิเฮ็ดได้บ่ ผมจะเอาขึ้นกกนี้แหละครับ อาจารย์ ต้น ผมสิแต่งง่าต้นนี้แล้วก็เอานกขึ้นเลย คนก็จะไปอยู่หม่องเก่าครับ กล้องก็จักสิตั้งสิได้ครับ ย้านเพิ่นบ่เห็นครับ จักสิตั้งไสครับ เห็นบ่เห็นแน่ก็บ่รู้ครับ เดี๋ยวไปแต่งกิ่งกันเลยครับผม แล้วเอานกขึ้นครับ ส่วนนกป่าจะอยู่นี่ครับ ป่านี่ครับ เรียกอยู่นี่ครับ โอเคครับ บ่เว้าหลายยายห่างครับ เดี๋ยวไปแต่งกิ่งครับ มันตื่นครับ บักเพชรนครก็ขึ้นกิ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นกป่าเรียกอยู่นี่ครับ สิขันสิหลิ้นให้ผมอยู่ครับ รอลุ้นไปครับผม ออกป่าเป็นครั้งที่เท่าไหร่นี่ ออกไกลเถียงเป็นครั้งที่สองครับ หลังจากออกไปเมื่อนั้นแล้วก็ติดหลุดครับ สิหลิ้นให้ผมอยู่บ่ครับ รอสักครู่ครับ เดี๋ยวผมสิบ่ฟ้าวไปไสครับ ให้กาวแห้งสักหน่อยก่อนครับ นกป่าตีตะไลแล้วครับผม ตีตะไลอยู่ทางพุ้นครับ มันสิเฮ็ดให้ผมอยู่บ่ครับ เมื่อกี้หันขันคากล้องเลยครับ เดี๋ยวไปลี้กันครับ น่าจะตั้งกล้องไว้ไกลๆนี่แหละอาจารย์ เดี๋ยวสักครู่ครับ โอเคครับ บักเพชรนครก็บ่ผิดหวังครับ ออกมากะทืนเลยครับ เรียกแล้วออกมาก็ได้ ตั้งกล้องกันแล้วครับ นกป่าก็เจิดไปเจิดมาอยู่ครับ เดี๋ยวลุ้นครับ ลงหรือบ่ลง พรางโต แล้วมันดิ อยู่ไกลกันเติบเลยครับ 100 เมตรพุ้นละครับ ลุ้นไปพร้อมๆกันครับ นกป่าก็ยังอยู่ในนี่ป่านี่แหละครับ เสียงขันอยู่ป่านี่ครับ เดี๋ยวผมลุ้นไปพร้อมๆกันครับผม สิงห์นครกำลังดึงเอาอยู่ครับ ทั้งดึงทั้งคูครับ จักกาวเสร็จโตหรือยังเด้อครับเด้อ นกป่ากะ เรียกดีขนาดอาจารย์ มีโอกาสด้วยครับอยู่ต้นนี้ครับ อยู่ต้นอุ้มๆนี่ครับนกป่า สีลงหมดนะครับนะครับตีไกลขึ้นมาครับ โอ้ยถ่ายเบิ่งนกดีกว่าครับ ตีตะไลขึ้นมาแล้วครับ นกอยู่เสียนกบัดหานกนะครับ หานกกับโบเห็นครับอันนี้ โอ้ยบัดนี้ตายแล้วมัน ผิดแล้วครับผิดแล้วโอ้ย นกป่าลงเขาบนมือหมดแล้วครับ เดี๋ยวลุ้นไปพร้อมกันครับสิลงบ่ครับ อยู่ต่อหน้าบักเพชรนครเลยครับ โอ้ยนกต่อผมก็ขันครับบัดนี้อย่าขันครับ เบิ่งนะจ๊ะ นั่งอยู่ใน กลดูนะครับนี่ ขันเต็กครับเอามือไว้เงีย เอามือเงียไว้กับโบยู่ครับ เอาไม้เงียไว้ก่อนครับบ่ไหวแล้ว หาไม้เงียไว้ก่อนนะครับเด้อ ให้มันจิกไม้ลิ้นก่อน บ่ไหว มันถีมาผีครับ โอ้เพชรนครผมสุดยอดเลยครับ เอาไว้ลิ้นเทนบักปตทพ่อมันได้สบายเลยครับวันนี้ ลงบ่ลงบ่รู้ได้จานเด้อ ลุ้นไปพร้อมๆกันครับอยู่ทางเว้าครับเอ้าขันเต็กครับบักนี่กัน โอ้ยใจเย็นครับใจเย็น นกต่อตัวนี้จะไปอยู่กับซุ้มเพชรตองอูด้วยครับเด้อ ทีมงานเพชรตองอูครับ ลงแล้วครับลงแล้วตีตะไลแล้วครับตีแล้วตีแล้วโอ้ หายอยู่ครับหายอยู่ครับลุ้นครับลุ้น เฮ้ผมว่าสิลงครับ โบลงครับ ฟังเอาครับบักสิงห์นครครับ ลูกบักปตทครับ ผมก็เหลือตัวเดียวครับเอาไว้ลินครับอันนี้ กลับคืนมาแล้วก็ดีแล้วครับขอบคุณครับ ให้อาจารย์เพิ่นฝึกเอาตัวไม้ครับลูกบักมิดเทครับตัวนะ สายวิ่งครับ ลุ้นนก ลุ้นนกคูอ่าง ตัวนี้ก็ขันอยู่ในกล้องเลยครับ โอ้ตายตายตายไปอย่าไปขันครับลงแล้วครับลงแล้วลงแล้ว เป็นอะไรโอ้ยลงดินครับลงดิน ลงดินอาจารย์ลงดิน บอกสิงห์นครคู่แล้วครับสิขึ้นบ่ครับโอ้ยยันแต่เป็นขึ้นมือนั้นแหละครับ ขึ้นมาหลดตีนเปียกหลดลุดนะครับ คันสิวี่ไปว่าย้านหานกบ่เห็นครับ บักเพชรนครดึงใหญ่ๆ เลยครับ เว้าซื่อนก ย่างมาหานกแล้วครับ ย่างมาครับ สิขึ้นบ่ครับ อยู่ในดินครับ นี่ครับ นกป่าอยู่นี่ครับ คูมาแล้วครับ โอ้ย มันลงดินเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ บินขึ้นแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ จับกาวแล้วครับ เรียบร้อยครับผม แต้มที่ 2 ของบักเพชรนครครับ เดี๋ยวไปเก็บตัวเลยครับ 5 นาทีอาจารย์ 5 นาที 26 วิครับ เดี๋ยวไปเก็บเฉลยกันเลยครับ อยู่ไกลเด้อครับเด้อ ผู้ <laughs> 100 เมตรครับ มาแล้วครับ แต้ม 2 ครับ เดี๋ยวสิใส่ปลอกขาไว้เด้อครับเด้อ ตัวนี้เด้อ เสียงกลางขึ้นไปใหญ่ไปแล้วครับ น่าจะเป็นตัวหมายตัวคูอ่างอยู่ครับ คือแนวใดบุ มันอยู่ไกลครับ เบิ่งบัด กล้องก็จะติงนะครับ ปรับขากล้องอยู่ครับ ขากล้อง ตื่นเต้นครับ แต้มที่ 2 ของบักเพชรนครครับ เดี๋ยวปิดกล้องไปไกลๆ กันเลยครับ เพื่อสิฮอดครับผม โอ้ย หลุดไปแล้วอาจารย์นี่คือ บินไปแล้วพู้นครับ เดี๋ยวผมจะไปนำเบิ่งครับ โอ้ย เมื่อยเด้ โอ้ย แล่นนำบ่ทันครับ โอ้ย หลุบใหญ่ๆ ครับ เดี๋ยวสิไปนำเบิ่งครับ ไปทางพู้นครับ ทางป่าพู้นครับ คือฮกจะสิเห็นบ่ โอ้ย พู้นครับ คนใหญ่ <laughs> แล่นมาเหลือตีนเดียวบ่ทันครับ อยู่ไกลครับ อยู่ภูผม โอ้ย เมื่อย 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 วิ่ง 100 เมตรนี่ครับ โอ้ย เหลียวมาเหลือตีนเดียวครับ แข็งแรงขนาดครับ โอ้ย อย่าไปนำเลยครับเด้อ บินบ่ไกลแล้วครับ สรุปแล้วบ่ได้อาจารย์เด้อ บ่แม่นกาวบ่ดีเด้ออาจารย์เด้อ กาวดีอยู่ครับ แต่ว่าตีนมันลงดินครับ มันน่าจะเปียก ขึ้นไปจับแบบนี้โลด ปีกมันติดแบบนี้ มันบินปั๊บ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 โลด น้ำหนักโตนกครับ บัดนี้ปีกมันหลุดเด้อาจารย์ บัดนี้มันห้อย โตมันห้อยลงมา ตีนแบบลงดิน เพราะว่ามันลงดินก่อนครับ นกตัวนี้ โอ้ เสียดายขนาดครับ ตัวคูอ่าง 3-4 ค่ำ เสียงกลางขึ้นไปใหญ่ ผมหาจนเหื่อแตกเหื่อแตนครับ ไกลครับผม ดีแต่โทรศัพท์ผมบ่ตกน้ำครับ แล่นมา โอ้ย 100 เมตร น่าเสียดายชิบหายเลยครับ โอ้ย บักเพชรนครกับหมานครับ ถือว่าหมาน หลิ้นเร็วครับ ผมยังบ่ได้นั่งครับ ย่างออกไปซ้ำนี่ขันแล้วครับ นกป่าก็มานี่ ป่านี่ครับนี่ ต้นนี่ ต้นข้างหลัง เข้าต้นนี้นี่ ย้ายมาต้นนี้ครับอันนี้ ต้นนี้ก็ลงดินเลยครับอันนี้วิวลงมาทีแรกผมว่ามันสิลงเลยบ่ลงครับลงดินย่างคู่มาอย่างที่ผมถ่ายให้อาจารย์เบิ่งนะครับ ย่างย่างย่างมาจนฮอตปีนะครับบินขึ้น เกาะก็ติดเลยครับ โอ้บ่เป็นครับกาวนี่ครับต้องลิ้นแดดฝนบ่ตกเด้ออาจารย์เด้อ ตอนเช้าๆอากาศชื้นๆบ่ต้องลิ้นครับกาวครับ สองตัวนะครับ ที่นกหลุดไปครับโอ้เสียดายครับ ตัวนั้นกับมื้อนั้นก็หลุดติดแล้วก็หลุดตัวนั้นบ่เป็นแต่เสียดายทำตัวนี้ครับ ตัวนี้มันเป็นคู่อ่างครับมีคารมมีครับก็สิเสียดายเฮงไปหานะครับป่านี่ หกแค่ได้อาจารย์ได้โอ้ยเข้าไปแล้วท่วมหมดหัวครับโอ้หลีและเบิ่งทรง เรือแต่ ปีกข้างหน้ามันนะครับปลายปีกครับข้างละ 4-5 เซนนะครับควักไปได้ครับบินบ่สูงครับควักไปต่ำๆหลีและบ่เห็นและโอ้ยหาบ่เจอครับน่าเสียดายแต่บ่ตายแล้วครับเข้าก็ออกนะครับแถวนี้ กินข้าวแถวนี้แล้วก็เดียวก็ขึ้นมาใหม่ครับได้แต่หางครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง <laughs> ขนหางครับ เพชรนครก็โอ้ยสุดยอดครับผม นกโตนกฝึกผมก็เลยลูกบักปตท เมคารมครับเมนี่ ถือว่าความหมานนี่โอ้ยสุดยอดเลยครับ เรื่องหมานนะครับ ได้แต่ขนอาจารย์เบิ่งว่า บ่ได้เว้าเอาได้ครับนี่ขนเอามาบ่ได้น้อยครับขนปีก หล่นอยู่พี่ก็ ผมว่าสิเล่นมาทันครับบ่ทัน โอ้ย ขึ้นมากระจับก็เล่นมาทันเอ้าบ่เป็นหยังครับ ถือซะว่าซ้อมนกครับ แต่ก็คือสิลักอย่างใหญ่ครับบัดนี้ บ่ลงดินก็ ขึ้นกิ่งนี่คือสิลาบแล้วผมว่านกตัวนี้ ผู้ใดออกต่อนกต่อหนูนี่ก็ ขอให้โซกให้หมานครับอาจารย์ครับ มื้อนี้ผมกับบัก เพชรนครครับนกต่อตัวใหม่ก็จะได้อำลาพาจากพี่จากน้องจากอาจารย์ทุกผู้ทุกท่าน ไว้ณโอกาสนี้ครับโอกาสหน้าก็ สิมาต่อนกต่อหนูให้พี่ให้น้องให้อาจารย์ได้เบิ่งอีกคือเก่าครับ บักเพชรนครครับ สุดยอดครับผม ออกมือเล็กกะขึ้นกิ่งมือเล็กกะ เสลยลงเลยครับติดแล้วก็ได้นกเขานกไอ้ นกขอดครับ มือที่สองกะเอาขึ้นลิ้นหน้าเถียงกับนกเขาครับมือที่สามลงดินกับติด จับเสลยได้เลยครับมือที่สี่ครับออกป่า ห่างจากเถียงครั้งที่สองกะ บ่เฮ็ดให้ผิดหวังครับผิดหวังที่ว่าผมมาบ่ทันครับอยู่ไกลครับ ถ้าใครจะเล่นกาวก็ให้อยู่ไกลๆเลยครับเด้อวาง10-20 เมตรครับผมอยู่ไกลพวกครับ100 เมตรพวกครับ เพื่อผมลุกมาครับโอ้เพื่อเลียนมาโหดครับนกน้ำหนักโตมันหลายครับ นกมันอ้วนนะครับเริ่มได้กินเข่านะ เบิ่งขนปีกบ่น้อยนะครับอาจารย์ได้นี่ หลุดออกไปห่างบ่มีเลยครับห่างนะ ขนปีกก็ออกไป ข้างละเป็น 7-8 เซนแล้วครับ เหลือแต่ปีกกวักครับ วันนี้ผมกับบักเพชรนครก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าครับ EP นี้ก็เฮ็ดได้อยู่ครับ แต่นกมันลงดินครับ ตีนมันเปียกครับ ก็อย่างที่เห็นครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าครับผม EP นี้แห้วนะครับเด้อ ตัวนี้นะครับเด้อ ส่วนสำหรับมื้อนี้ก็ได้มาแต้มหนึ่งครับ กับนกต่อครับ ส่วนบักเพชรนครติดหลุดครับ